อ่าครับ <coughs> ก็จะเป็นการ พอดีผมเห็นสังเกตรถมีอาการความร้อนขึ้นเร็วมาก
ลองมาเซอร์วิสดูครับ
ก็เลยมาดูตรงหน้าหม้อน้ำ
ดี
ก็เลยสังเกตเห็นดอกหญ้าขึ้นเต็มเลย
ใช้ไปรู้สึกว่าความร้อนมันขึ้นเร็ว
ไม่ใช่ขึ้นเต็มดิไปอุดรู
ทีนี้ก็มาสังเกตเห็นว่า
อยู่
นี่
บริเวณหน้า อ่า หม้อน้ำ
หม้อน้ำ
อ่า ผมก็เลย
ความร้อนมันขึ้นเร็ว
ลองหาวิธีเอาดอกหญ้าออก ก็
เลย
ลองขัน ตัวตะแกรงข้างหน้ารถออกดูก่อน
ส่องดู เห็นว่าดอกหญ้า
ลองขันไปดูเรื่อยๆ ก็ สังเกตว่ามันดึงออกมา ยาก ก็เลย ลองเปิดฝา โปร่งหน้าดู ว่ามันจะมีวิธีออก ยังไงได้ง่ายๆบ้าง อ่า ดูรูน็อต
เต็มเลย
ว่าจะเอายังไง อ่า ก็เลย มี แต่ดอกหญ้านี่เยอะมากครับ อืม ถ้าจะออกนี่ค่อนข้างแน่น ผมก็เลย สังเกตเห็นว่ามัน มีตะแกรงหรือเปล่า ตะแกรงกันหม้อน้ำ มันก็เลย อ่ะ หมุนน็อตกลับไปก่อน อ่า เดี๋ยวกลัวน็อตหาย จะมี น็อตตัวเมียอยู่ด้านใน อ่าครับ
ถอดทั้งหน้ากาก
ก็ลองขันดูก่อน
หรือเปล่า
รูมันเล็กมากนะครับ เออ แต่มันก็ทะลุผ่านไปได้ อาจจะเป็นด้วยแบบแรงพัดลม ที่ดูดเข้าไปด้วยเนาะ อ่า วางอยู่หลายรู ไม่มีน็อตให้ขัน อืม
เนี่ย
ส่องหาอยู่นานครับ เนี่ยครับ ลองดูเต็มเลย
อุดแผง
ดอกหญ้าเต็มตะแกรงเลยครับ
หม้อน้ำเต็มเลย
แรกผมก็นึกว่าเอ๊ะ
เพราะว่าทำไมความร้อนขึ้นไว
มันไปติดกับหม้อน้ำหรือเปล่า
ลองคันดูก่อน
ไปบังลม หม้อน้ำ อาจจะทำให้การระบายพัดลม ระบายความร้อน ลด ทำ ไม่ได้สะดวกเนาะ เออ เลยลอง ว่าจะเอาหน้ากากออก ลองหาน็อตมาขันดู อ่า ใช้เบอร์สิบ อ่า ในระหว่างที่ขันก็ ไปสังเกตเห็น ว่ามัน เอ๊ะ มัน มีตะแกรง อะไรหรือเปล่า เออ คิดว่า เอ๊ะ มันน่าจะเป็นตะแกรงมั้ง กัน อยู่อีกชั้นหนึ่งหรือเปล่า แล้วก็ขันน็อตเกือบจะ สุดละ อืม เลย เอ้า เออ มันขยับได้ตะแกรง ผมก็เลย ขันน็อตกลับ ขันน็อตกลับก่อน อ่า ว่า อีกอย่างไม่ใช่ช่างด้วย เออ เนาะ เดี๋ยวอะไรหายขึ้นมายุ่งเลยทีนี้
คือมันมีที่บังเนาะเออผมก็ไม่รู้
เลยลอง ยกตะแกรงดู เออ มันเอาออกได้จริงๆ
มันขุยมันก็ดีเนาะ
เต็มเลยครับ นั่น โอ้ ที่เหลือก็ร่วงไปข้างล่างแล้วครับ ทีนี้ เลยต้องหาวิธี ที่มันร่วงอยู่ในข้างล่างเนี่ย เอาออกยังไงดี ก็เลยต้องไปหา อุปกรณ์ตัวช่วย ในการที่เอาดอกหญ้าที่มันร่วงอยู่ในข้างในอ่ะ ออกก่อน อืม
มันมีตะแกรงครับ
ครับ รถมันมีตะแกรงข้างหน้า
อืม
ให้ใครใช้ ผมไม่รู้ว่า รถ เอ่อ เมืองไทยมีไหม อีกอย่างผมก็ไม่รู้ ดี ไม่ใช่ชาวไร่ชาวสวนเนาะ
อืมครับ
เออ ชาวสวนฝึกหัด
มันก็จะมีไปตกข้างล่างเนาะ
เออนะครับ
เดี๋ยวเราหาอะไรมา
อืม แสดงว่าตรงหม้อน้ำเนี่ยไม่มี
เศษผักครับเศษ
ไม่มีอะไรอุดตันเลย
ร่วงเต็มเลยดอกหญ้า
นี่ขุยข้างล่างร่วงเต็มเลยครับ
ได้
เดี๋ยวลองไปหาอุปกรณ์เสริมก่อน
ใกล้ตัว แยงง่ายหน่อย
อ่ะ ได้หาอุปกรณ์เสริมมาละ ทีนี้ก็ ปัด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  อืม ทำความสะอาด ไปเรื่อยๆครับ อ่า แล้วก็หล่นไปข้างล่าง เกือบจะหมดละ ทีนี้
อืม ร่วงมาข้างล่างก็แหย่ออก แหย่ออกจากรูข้างล่างออกเคาะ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  จริงๆถ้ามีที่เป่าเนาะ ลมเป่าแบบเป่า ฝุ่นอะไรเงี้ยก็น่าจะ ง่ายกว่านี้แต่พอดี บ้านสวนไม่มี ก็เลยต้องใช้วิธี แยงๆเอา ตาม อุปกรณ์ที่มีอยู่
ครับ <coughs> หลังจาก ปัดเศษ แล้ว ก็ยังมีอยู่บ้างเดี๋ยวค่อยหาตัวเป่ามาเป่า อ่า เยี่ยมเลย ก็โล่งแล้วครับจากเมื่อสักครู่นี้ ดอกหญ้าเต็มเลย รถไถญี่ปุ่น มือสอง เขาก็จะมี ผมไม่รู้รถเมืองไทยมีไหม รถญี่ปุ่นเขามี ตะแกรงนี้สองชั้น อืม ก็ดีนะ อันนี้ ผมก็ว่าเอ๊ะทำไม ลดความร้อนขึ้นเร็ว อ่า พอมาสังเกตเห็นอ๋อมีดอกหญ้า ผมก็นึกว่าตัวอะไรมาทำรัง ได้ได้ไปอุดอยู่ใน ตะแกรงหม้อน้ำ นะครับ เป็นการบำรุงดูแลรักษา เบื้องต้นที่ไม่ได้ใช้งาน